ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมสุริโยไท ในฐานะกองกำลังป้องกันชายแดน เดินทางตรวจเยี่ยมหมวดลาดตระเวนที่ 2 กองร้อยชุดควบคุมป้องกันชายแดนที่ 2 ในภารกิจลาดตระเวนร่วมไทยมาเลเซีย ณ บ้านบางขุด ตำบลคอเลาะ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นการลาดตระเวนร่วมระหว่างกำลังทหารทางบกทั้งสองประเทศในการปฏิบัติการร่วมกันตามแนวชายแดนในการสกัดกั้น ป้องกัน เฝ้าตรวจการกระทำความผิดกฎหมายทุกรูปแบบตามแนวชายแดน อีกทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย รวมถึงการเพิ่มความเข้มในการปฏิบัติงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายน โดยในที่ประชุมเอเปกจะมีการพบปะให้คำแนะนำในการปฏิบัติภารกิจ รวมทั้งมอบของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลหมวดลาดตระเวนที่ 2 พร้อมทั้งพบปะกับกำลังพลหมวดลาดตระเวนของประเทศมาเลเซีย และได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ซึ่งจะทำการลาดตระเวนร่วมกันเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยและความสงบตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้การลาดตระเวนร่วมไทยมาเลเซียของหมวดลาดตระเวนที่ 2 จะทำการลาดตระเวนในระหว่างวันที่ 18 ถึง 31 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่บ้านสะ ตำบลโละจุน อำเภอแว้ง ไปจนถึงด่านศุลกากรสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร